สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆ มาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูต้มแซ่บลิ้นวัวโหระพานะครับ เฮ็ดง่ายๆ แซ่บๆ ครับพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อนนี่ก็ลองคอดีนะครับ เนื้อก็นุ่มๆ นึบๆ ครับพี่น้อง นี่ครับลิ้นวัวเฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนเครื่องก็มีข่า ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็โหระพานะครับ อันดับแรกเฮาก็หั่นลิ้นวัวพอดีคำครับ บ่หนาหรือว่าบ่บางจนเกินไปนะครับ หอมแดงบุบครับ ตะไคร้เฮาก็ซอย ส่วนข่าผมก็สิหั่นเป็นแว่นนะครับ ห้าแว่นครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีที่มันเหลือนะครับ ใบมะกรูดฉีก หลังจากนั้นเราก็มาต้มกันเลยนะครับ เติมน้ำประมาณจักครึ่งลิตรครับ ตามด้วยเครื่องต้ม ผงปรุงรส ผงนัว พริกแห้ง น้ำมะขามเปียกนะครับ ตามด้วยน้ำปลา พริกป่น ข้าวคั่วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้มให้มันเดือดเลยนะครับ ตามด้วยลิ้นวัวครับพี่น้อง ต้มจนลิ้นวัวมันสุกนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักโหระพาครับ คนๆ ให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดไฟนะครับ นี่ครับ หอมขึ้นมาครับพี่น้อง ท้ายกับมะนาวครับ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาจวดมาแซ่บนำกันครับ